สิเอาใส่บัดนี้
โถสมางามแท้บ่ มาดูเราตากยายเงิงสบายดีพี่น้องแม่เฒ่ามาตากปลาให้
พี่น้อง ตากปลาให้ แม่ดอง
เมื่อกินบ่
เมือกิน
ปลาคองได้นี่พี่น้อง
ปลาคองแล้วเว้ยเข้าไปแก่เอาขึ้นนี่ พอกระตากได้ดอกนึงคือกัน
อืม
โอ้ย
เพิ่นได้สองโล สองโลคือกันแล้วก็กระตากได้โลนึง ไปตาก
แล้วก็ต้องของน้อยๆแนวๆ แต่อีซุยที่มันหา
เออมันก็เท่ากับตัว
อีบอสเอาขาตั้งกล้องมาให้เอื้อยนะทางหลังจ้ะนะ
พี่นั้นในดองเอาขึ้นเฮียงกันนี่ นี่น่ะ มันแดดได้ ตัวหนึ่งกระยับมาทางผ่าตังนี่ตัวหนึ่งก็เอาขึ้นป่องอ่ะ
ถ่ายได้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออไปเอามาใส่น้ำกันผิด เออ นี่ตากขึ้นน้ำกันนั่นแหละนะเฮียงกันน่ะ เออ
สิ <laughs> ปอกเป็นติลูกหลา
หัวยืนแต่เว้ย
อาบน้ำ
อีหลาปอกเป็นบ่ ฮัลโหล
ไปละ
ชี้อีหลาปอกเป็นบ่ครับดูหน้ามันนะพี่น้อง
ที่อาบน้ำเลย
อยู่กับเจ้าบ่ไงบอสมาอยู่กับเจ้าบ่แม่
เออ
แม่มอดกูสิ ฝากซื้อเพิ่นให้พวกโกะเด้อ เพื่อนเบิด
บ่ มี
บ่มีโหลดคือกัน
เจ้าอยากว่าเจ้าจังอยากซื้อเจ้าก็อยากกินคือกันวะหรือเจ้าสิมาหยังไม่ไป
ซื้อมากินนำกันนี่แหละ
เออมากินแล้วกันเบิดทุกคนน่ะบ่
ซื้อกินอยู่นี่แหละเขาอยากเขาก็กินเขาบ่อยากเขาก็ได้เอาไป
มันแพง
ระยากันแน่น่ะ มีเพลงแม่นความ ซื้อเบิดก็ได้
เขาบ่ได้มาก คันเพชรแห้งบ่กิน
ตามเพชรมันก็แซ่บตอนนี้ไงป้าแกงเนาะมึงดูแหนงมันนะแม่เอ้ยเอาสามกองได้เนี่ย
มันเบิดขนาดจะบอก
กล่องมันนี่งามเนาะ
เบิดเท่านี้เลยแม่เอ้ยสามกอ
เออก็ไผ่ใหม่น่ะ
ฮักเอาฮักเอามีน้ำก่อนไม้สางไผ่ มันต่างกันเลยเนาะหน่อไม้อันไผ่ใหม่กับบ่ไผ่ใหม่นะบ่ไผ่ใหม่นะแข็งกึกๆอยู่เฮ้ย
แข็งแล้วก็บ่กินก็บ่แซ่บ
แม่นต่างกันนั่นแหละ มันก็ร่วมต่างกัน
ม่อนลงไอ้เด้อเสียงน่ะเด้อ
แนงเฮาเดียวเบิ่งอยู่พุ่นกับเดียวเบิ่งอยู่พี่ก็คือกันเนาะก็กันเนาะ
อย่าเห็นมันสิคันขานะลูกอาบน้ำแล้วไป
อาบน้ำแล้ว
ไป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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่แซ่มาก่อน
ใช่เลย
เบิ่งเบิ่ง
มีดมาปอก
เต้นไปนั่นหนึ่งกับข้าว
คุณแม่ซุยสิมาแซ่มาแซ่มานะลูก เออแม่ซุยเอามาแซ่มา
ใส่ข้าวปุ้นนำบ่เฮ้ยคือสิขากงัวคืออยู่ เราว่า ไปไหนลูกหลา
อีเอายาผสมมาเบิ่งหั่นเห็นบ่ใน ทงค่ะ ตุ่มจะต่อนี่
ตุ่มยุ่งค่ะ
อีเอ้ย
ไม่อีกแล้ว
เอาทงกับแปะหน่อยมาเนี่ย
แต่น้ำแม่บ่ลูก
บ่ทงกับแปะไม่ซุยมึงน่ะเอายาฆ่าตุ่มน่ะ
โจ้ถ้วยมาเลย
สองหยกได้นั่งเลน พอเฒ่ามาเกาะ
โหดจะได้ซาหัว
อ่ะบอกด้วยเมื่อคืนบ่
เดี๋ยวเอานอนจะกระซ้ำ
ฮะ
ยังเกาะ
เมื่อแต่คืนนี่แหละ
มันเงยหดเลย
บ่นะมันเลี้ยงเขามา
บ่ บ่มันยาฆ่าตุ่ม
มันไปส่งบักแหล่ แล้วก็จักมัน
มันกอดแล้วมันก็เงย
จะไปใช้เลยเหรอ
โอ้เอาไปเสียมาใส่อีซีนะทอนไผ่กันละ
กอดข้ามันก็เงยขึ้น
เฮ้ยเปิดกล่องไว้เด้อ
อืม
มันคายลูก
เอาไปเสียมาใส่
มาเด้อไม่แสมาใจเนี่ยนี่
เออ มันสิเจอไม่เสียแล้วบาทนี้มันสิเจอไม่เดียวแล้วบาทนี้บ่เฮ็ดนะคะมันค่ะ เอามันบ่แซ่บนะเดี๋ยวนี้เบิ่ง
ขี้
เอากินเอากินเอากิน
ขี้ขี้
แอะนี่
ขี้
แอะ
คนดื้อของมันตีมาผีมาผีมาผีให้ใหญ่มามามามันจิบอดเป๊ะ เบื้องดากหัน
ลงหนังลุยหรือว่า
อย่านางวางได้นอนนางงาม บอกว่าอย่านางวางได้นอนงาม
โอ้ยนี่ดิ เพื่อนพอเพื่อนนี่ก็บ่อึด
แล้วจะว่าแม่สิไปเอา ตอน
คือว่าเงินคาเล็กมาให้กูมาแต่เสานี่ ออกอีหยังกันเด็กล่ะ
เอา
146
ฮะ
146
ก็ออก146กูก็เบิ่งฟังอยู่ พอตุ้ยมาพอมันออกอีสัก
ยา
พี่ มันแก่
เอาเว้ยอันนั้นมึงจะฝากไปเอาร้านบัดไปที่เมื่อตอนเช้าจะกระยางไปเอายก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 
เนาะ
อืมเอามาเอาไว้เดียว
ไม่ยากกว่าแม่ บอก จะไปล่างโคตร จ้า ห่วย หัวตายมันกระโดดเลย
ไม่ใช่ มัน
โอ้ย
เอ้ย
ซุยเอาไปเมียในอีซีนี่
มันมาเลียนี่โอ้ยไข่ไข่
ใช่อะไรวะนะ
เลียปะเลียหน่อไม้ ช่วยช่วย
ชี้
ไปนั่งกู
ชี้ เบิ้งอีสิเดี๋ยวกูจะตีกันเบิ้ง
ไว้มาเลีย หน่อไม้ขี้นี่
อีเชอีเช
เป็นเจ้ามาแหนเอามา คัดได้
อีเอ้ย
ลุกเลย
อี
ห่วย
เอิ้นกี่นะ
แต่อย่าบายจ้ะ
หยุดเลยว่ะ
อย่าบายเด้อ
อี
มันคาย
ขอนฝาดไกลไปหันบ่
หยุด
ขอนฝาดไกลไปหัน
ห่วย
ฝาดแห้ง
ป้าเดี๋ยวนี้ในมือนะเบิ้ง
เอ๊ะเอ๊ะ
ป้าแม่ อย่าจับ
ยินก็ได้อีสันก็ได้
เบิ้งถ้ากูว่ามาพังความบ่ฮึ
ตีมือ
เออปุ๊บอาสาบอี
อย่าให้มันลงให้เด้อ
เก็บศพ
เฮ้ย มันว่าอย่าให้มันลงให้
ไม่ยังอี
เงียบ
อีบอนอีบอนหัวแห้งไร
เอาเงินให้เขาไปซื้อขนมมาอัดปากค่ะเนี่ยซุย
ปวดหัวร้ายล่ะ
เล็กน้อยสองโตน่ะ
แต่ก็ยานหลูแห้ง เสียงอื้อกระถึก
ผูกเท่าผูกอะไร
ฟัง
เออ
อีน่ะแห้งปากกว้างแหละ ไอ้ปากบ่กว้างนี่ไม่ห้องขนาด
อ่ะมิดเด้อมิดเด้อมิดเด้อ
บ้านเนี่ยป่าผม
มิดเด้อ
ที่ได้สื่อใหม่แล้วเกินอีแลน้
อย่างน้อยสิมิดได
เกิดอีแลนแล้วแหลน
เอินอีแลนเลย
อืม
แต่ข่าวแล้วเอินอีแลนเลย
เออ
ถ้าลูกบุรุยแล้วเกิดมันเอิญบักรับ
อืม
เบิ่งแม่เห็นคนก็รับตาไหวบาดนี่
รับอีแลน มันถือต้องนะเด่น
มาแหนกาบหน่อไม้นี่ อีซุยเอา
ให้เด้ออยู่เป็นตะเตะ
โซ่ ที่ส่ง
หนังมันก็
เป็นสั่งคอมเมนตา สิได้หัว
เพิ่นได้เงินถึงเลขที่
สิได้โซ่แม่ถือเลขบ่
มันถึ งเลข
โซ่อุ้ยส่งไม่เดียว
แม่นะคัน
ถึงเลข 10 บาทบ่แม่นว่า15 บาท
5,000 กีบ
5,000 กีบนี่10 บาทเนาะ
จักคือกัน
10 บาทจะถึงเลข10 บาท ยายถีบผู้โชคดีหันเกาะมา
เหียนว้ายตื่นเจ้าของ
<laughs> ถึงเลข10 บาทพี่น้อง เลขเสื้อเมื่อคืนนี่
เด็กเสือ
ไอ้นะฮันนี้
<laughs> เจอกล่องคนขี่ได้
เสียงอื้อกระถึกพี่น้องดูอีซี่กันเดี๋ยวดูสำลิงเกาะแม่
ท่านมากล่องหนากล่องขี่ได้ขี่ได้
เฮ้ยในขั้นเลยนะ
ในขั้นแล้ว
คันว่าเราบ่พังคว่ำนะกูหืนโลดนะ
พอดี พอดี
เอาไปล้างเลยนะ
อยู่ตรงนี้
มันเป็นปืนใช่ไหม
อันนี้มันสิเป็นแผ่นดินไหวแล้วบาทนี่ ลงล่างลวงล่าง
มันไปใช่อีกทีเอ้ย
เรียกยัง
โอ้ใส่เกือบใส่เกือบใส่เกือบที่ช่วยนะที่ช่วยนะ
เออ ขั้นแล้ว
เกือบมันจะใช่นี่แม่
จัก
ไปแก้ทีมใช้จะมาถืออยู่แหลนอยู่ ฮะ
โซ่ดูกูว่าหายอยู่บ่ มาเด้อน้องเออมาเด้อดูเด้อ
มาเดินเนาะ
แม่เกิดพี่กี้อยู่ใส่
จัก
ว่ามันถือแลนอยู่กับเลาะหามันดูจักรถไทยเด้จ้ะ
เขาเกียมาใส่ให้เสาดีกับเขาเกียมาใส่ให้อยู่บ่รู้จะไร
เมื่อคืนนี่นะมันแหละ
ใส่ให้อะไร
มามามาเอามา มาเอาน้ำมันอยู่พี่
อย่า อย่า เออ เดี๋ยวมันสอนความยา มันสอนความ
คือเลขหาพันบ่ที
เออ ยา
กูเบิดสาวหาพัน
ถ้ามันออกเลขเสือน่ะถึง5,000
เบิดสาวหา
ไปซื้อหาซีผมว่า40ไปว่าแสนไปซื้อหา10 พัน
สาวหากับผู้ดีให้เมียทำหน่อยก็เป็นโทษ
ผู้ที่เบิดแสนหาแสน
เออน่ะ
หา
ซื้อให้กูแน่เต้ว่าหูหนึ่งหาพันมันก็หาหูมันก็สาวหาพันเนาะ
อืม
นุ่มเก่าหรือนุ่มใหม่เนี่ย
มันเพิ่นเมื่อผู้ดีเมื่อเด้อ
ตัวได้นมใหม่นมเก่านะให้แม่มึงไปล้างน้ำแน่
นุ่มเก่า เต่าใหม่เต่าใหม่เต่าเก่า
มันอ่อนแล้วนะจะอ่อน
ยาง
ก็นาเจ้าหันไปเฮ ตามกิน น้ำกัน
มีขวดนึงอะไรกันน่ะ ว่าอย่าปวดแห้งอะไรแต่ตกมาก
บ่นะแม่บ่ได้ไปใช้นะแม่มาเบิ่งกล้องนะ
เอาน้องนะตี้
บ่ให้เอา อืม
เอาอยากได้บ่ทงก็ให้น้องตี้
รอส้มตอนแกงพี่น้องผมมีแต่ผู้พึ่งวิ่งพิงวิ่งผมอุ้ย อุ้ย
ยังบ่ทันได้อีหยังสับ ไผก็ว่นแต่น้ำเบียกไผเบียกมัน
อย่ามาเพิ่นว่าได้หาอีซี่เมื่อกี้นี่นะ
หัวหยุงหัวหยึงอย่าว่าแน่มันไผก็คือผีนี่ตอนเช้า